วันนี้วันเกิดใคร น้ำฝนมาเอาของขวัญวันเกิดแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
กล่องของขวัญอันใหญ่มากเลย อุกะรู้สึกรู้สึก อันนี้ก็คือมันกินไม่ดีค่ะ
Happy birthday to you
บีทูเอสโหถ้าเกิดได้โมจิสิบร้อยแท่งนะ
โอ้ย
โอ้ my god แบ่งให้พี่สักร้อยห้าสิบแท่งนะ
ไม่
อะไรอ่ะ
ก็รู้สึกว่า
ลองเปิดสิ
ปากกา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 
ปากกาค่อยไปเอาที่บ้านนะหนุนที่ว่าเป็นแท่งน้อยๆอ่ะ
หนูจะไปซื้อที่ฟิวเจอร์หนูจะให้แม่พาไป
เฮ้ย อะไรอะระวังแตกด้วย อย่าไฟฟ้า
อุกะอุกะ
ระวังแตกด้วย อะไรนะ
เดี๋ยวช่วยไง
ไม่ต้อง
อาการินตะกะบัสริระวังก็ตะเบรกุสรุเต
เป็นไร
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
น่าจะมีหลายชั้นนะ
ไหนฉัน
มีชั้นเดียวมันระวังแตก
เฮ้ยอะไรวะแดงๆหนังสือแน่เลย
เอาเกตด้านข้าง
ลุ้นเหรอ
เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยฟ้ากล่องดำๆมาแล้วอ่ะกล่องดำๆเลย
มันมีสองชั้น
บอกแล้วว่าไม่มีสองชั้น
อะไร อ๋อ
ข้าวหอมโคตรฉลาดเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหม
อะไรอ่ะ
มันมีแค่หนึ่งแฉะ
โอ้โอ้
เฮ้ย
อาการิเนมาสเรเมริซัน
นะ อะไร
โอ้ เครื่องเขียนสามพันหกร้อยแบบ
อย่าใจเย็นๆสิให้เจ้าของเขาเปิดโอ้โห
บายมาอย่ามา
เดี๋ยวช่วยเนี่ย เอากรรไกรตัด
ตัดเทปเออข้างนึงเหมือนเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของเลยอะ
เออ ต้องให้เจ้าของเขาทำสิลูก
นี่
เจ้าของอะ
เป็นเจ้าของหนูเป็นเจ้าของ
เอาให้เจ้าของหยิบขึ้นมา
ว้า
เฮ้
ว
ย มีอะไรบ้างอะเหมือนน้ำฝนเลยนะ
เย้
โอ้โห เครื่องเขียนนะคะ
สี Oh my god give me a สี
มีอะไรบ้างอะ
ดูเอลซ่า
ดูตุ๊กตา ตุ๊กตามาดูสินะไปคีบให้เลยนะกับพี่รัฐอะ
เป็นไปไม่ได้
ไหนมันมีพวงกุญแจห้อยอยู่นั่นน่ะมี
ขน ขนฟูไหม
ตังหล่นแล้ว
อ้าว
เฮ้ยขอบคุณค่ะหรือยัง
เฮ้ย
น้ำหมวยรู้ไหมว่าวันนี้ฝนได้ไปห้าพันแล้วนะ
โอ้ยทำไมรวยจัง ไหนดูดิ อันเนี้ยมันเหมือนน้ำฝนมากเลยนะ
เอาอีกแล้วอ่ะ เหมือนน้ำหมวยปีที่แล้วน้ำหมวยพูดว่าตัวนั้นเหมือนน้ำฝนเนี่ย ดูข้างหลังอ่ะ
เออ มีเครื่องเขียนให้ชอบไหม
ชอบ
ไหนดูกระเป๋าดินสอดิชอบไหม
ชอบ กระเป๋าดินสอ
โอ้ น่ารักนะเนี่ย
เนี่ยหมวยเอาตุ๊กตามาให้ทุกปีเลยแล้วก็บอกเหมือนหนูหมดเลย
ก็เนี่ยมันเหมือน
น่ะตัวตัวนั้นตัวตัวนั้นน้ำหมวยก็เอามาให้อะอยู่บนหัว
นะนาคีบตั้งหลายรอบนะนาคีบเอ่อสองรอบพี่รัฐคีบให้รอบเดียวได้เลย
อ้าว
พี่รัฐโคตรโหด
เอออันนั้นอ่ะไอตัวที่น้ำหมวยซื้ออ่ะน่ะอยู่บนหัว
ไม่ได้
ตัวนี้ปีที่แล้วนะคะ
ใช่
ตัวนี้น้ำหมวยซื้อให้
เจ้าจิ๊บ
ดูเด็ด
เจ้าพร้อมจะเผชิญ
หน้าเหมือนน้ำฝนเลยเนาะ
เจ้าจิ๊บ
เต็มหน้าหนูเลย
เจ้าพร้อมที่จะเผชิญโลกกว้างอย่างเจ้าจิ๊บ
อันนี้ชาเขียว
นั่นแหละนะ
เอาไปห้อยกระเป๋า
ดี
นั่นแหละนะเจ้าจิ๊บ
มีครบเลยนะเนี่ย
ไปเลยเจ้าจิ๊บลุย
เครื่องเขียนน่ะ
เดี๋ยวอันนี้ตกนะเอากันไกลกันไกลอยู่ไหน
เจ้าจิ๊ บ
กันไกลอยู่นี่
ก็
แล้ววันเกิดไปฟ้าอีกนานไหม
ก็มา
อีกสามพันปี
ว้ายนานจัง
หนูเหลืออีกสองปี
อีกสามพันปี หึสองปี
สองเดือน
อ๋อสองอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ
โอ
มากอดหน่อย
้
โอ้ยอื
โอ้ย เต็มหนูเลยอ่ะ
ม
หยอ
มากอดหน่อยไปฟ้า
หยอ
โตแล้วก็ไม่ให้กอดนะ ให้กอดหน่อย
หยอ
โอ้ย
หยอ
มา
โอ้ย โอ้โห พุงเต็มหัวเลยอะ
โอ้ยนี่เงินใครเนี่ยน้ำฝนเอาเงินให้ข้าวหอมเหรอ ข้าวหอมอย่า
เนี่ยหนู
หอมหอมหอม
มันจะขาด
เนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้
เอ้ยไม่ใช่ นี่อันนี้ของหนู
อ๋อโอเค
อะไรอ่ะไม่ได้ของหนูเกือบขาด
อ๋อ นึกว่าเงินใครข้าวหอม
เนี่ย เมื่อกี้มันอยู่ฝั่งนี้แล้วหนูดึงออกมา
อ๋อ โอเคโอเค
ตอนที่อยู่ตีน้อยข้าวหอมก็เกือบทำตกแล้ว
เหรอ
เอาใหม่